สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งไฟฟ้าไม้ขนุนทองสามสายนะครับ อ่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งเห็นแล้วใหม่นะครับ อ่าเบื้องด้านหน้าด้านหลังนะครับก่อนส่งนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับส่งไปทางนครศรีธรรมราชนะครับเป็นของท่านนายดาบนะครับ จากแดนใต้นะครับผม ด้านหลังครับ สำหรับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับใส่เหล็กขันคอนะครับนะครับปรับเอ็นหน้าเอ็นหลังได้นะครับสำหรับเหล็กขันคอนะครับ เสริมความแข็งแรงให้ข้อพิณนะครับ สวยงามนะครับผมสำหรับ contact นะครับเป็นของวินคิสันแท้นะครับ วินคิสันแท้จะเป็นโลโก้สแตนเลสนะครับ หนึ่ง volume นะครับควบคุมหนักเบานะครับ สนใจสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ที่นี้นะครับผมจะให้ฟังเสียงใน ระบบเสียงโป่งก่อนนะครับมาฟังกันเลยครับ นะครับเสียงโป่งก้องกังวานดีนะครับเล่นนอกสถานที่ได้นะครับ เล่นนอกสถานที่ได้ทุกที่นะครับผม ในรูปแบบเสียงโป่งนะครับ ที่นี่นะครับผมใจฟังภาคไฟฟ้านะครับ ภาคไฟฟ้านะครับมาฟังกันเลยครับ นะครับเสียงภาคไฟฟ้ากับเสียงพุ่งดีนะครับคือเล่นเป็นวงได้เลยนะครับผม เล่นง่ายนะครับนิ่มมือนะครับสายผมปรับ action ให้มันต่ำลงนะครับ ต่ำแบบเล่นแบบสบายๆเลยครับบ่เจ็บมือนะครับ ผมปรับไว้ที่ต่ำสุดแล้วนะครับ รอบสุดท้ายนะครับผมก่อนส่งนะครับ เบิ่งสเปคไปนำกันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามทงชมทาง YouTube นะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบจบสำนี้ครับสวัสดีครับ